สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันมุมมองที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะคะ กับสิ่งที่ Jackson wang ทำเขาไม่ค่อยได้บอกใครเลยนะคะ อย่างล่าสุดที่เห็นแชร์กันก็คือ Jackson wang นะคะ ได้บริจาคเงิน หนึ่ง ล้านหยวน ให้กับมูลนิธิพัฒนาชนบทจีนนะคะ เพื่อมอบให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศทิเบต ก็เหตุการณ์แผ่นดินไหวในทิเบตนะคะ ก็สะเทือนถึง สาม ประเทศด้วยกันก็คือเนปาลภูฏานแล้วก็อินเดียนะคะ ความแรง เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์เลยทีเดียวค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะ ส่วนตัวในแอดเคยอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะ แค่ สี่จุดหก ริกเตอร์ทุกคน คือมันแรงมาก แรงชนิดที่ว่าเราไม่สามารถลุกจากเตียงได้ แรงจนคิดว่าตึกจะถล่มอะค่ะ แอดอาจจะอยู่ชั้นบนสุดนี่แหละ แอดก็เลยรู้สึกว่ามันเหวี่ยงแรงมากๆเลยนะ แล้วเหตุการณ์นี้คือ เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์เนี่ย แรงอะมันไม่ใช่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ มันคือรุนแรงมาก แล้วก็คือเห็นอาคารบ้านเรือนของเขาเนี่ย ก็คือพังทลายไปเกือบหมดเลยนะ แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บแล้วก็สูญหายเป็นจำนวนมากนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวทิเบตผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอให้ฟื้นตัวได้โดยไวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ได้มีแฟนคลับบางส่วนนะคะ ก็ได้รวบรวมสิ่งที่ Jackson wang เคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาได้สร้างห้องดนตรีให้กับเด็กๆ รวมถึงบริจาคเครื่องดนตรีด้วยที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นกีตาร์นะคะ แล้วก็ยังมีการประมูลภาพวาดเพื่อที่จะสมทบทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กๆด้วยนะ บางครั้งเนี่ยป๊ากับมาก็ไปเป็นตัวแทนให้ อันนี้เท่าที่เห็นนะคะ Jackson wang เนี่ยน่าจะทำมาประมาณปีสองปีแล้วแหละ แล้วก็ในประเทศไทยนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยที่ Jackson wang มาเข้าร่วมโครงการเก็บขยะ โดยที่ทาง ซี ทู Water นะคะ ก็ไม่ได้ร้องขอให้เข้ามาช่วยนะ แต่ว่า Jackson wang เนี่ยอาสาที่จะมาเอง แล้วทาง ซี ทู Water ได้ให้รายละเอียดไว้ว่าตอนแรกเนี่ยจะให้มาแค่ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่า Jackson wang ก็ทำจนเสร็จเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะ หลังจากวันเกิดเนี่ยก็ได้จัด Charity Dinner เพื่อที่จะนำเงินทั้งหมดมอบให้กับบ้านเด็กทั้ง เจ็ด บ้านนะ ตามที่แอดได้เคยเสนอรายละเอียดไปแล้วนะคะ และกิจกรรมล่าสุดของ ซี ทู Water ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ทุกคนตั้งตารอกันได้เลย ก็คือ Jackson wang เนี่ยจะมาเก็บขยะริมชายหาด แล้วก็ทำกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กกับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ อันนี้ต้องรอดูกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง เพราะว่ารายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยทาง ซี ทู Water นะคะ เขาก็ได้แจ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็เอามุมมองที่เราไม่ค่อยได้เห็นเกี่ยวกับ Jackson wang นะคะ มันก็ทำให้เราเห็นว่าการที่เราเห็นว่า Jackson wang เนี่ยเขาได้ enjoy life แล้วก็ปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยง เขาก็ยังมีมุมที่เขาได้ให้กับสังคมเพื่อตอบแทนสิ่งที่เขาได้รับมาอย่างมากมายนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ